สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ทิดเต้ย ก็จะนำภาพ ครูบาอาจารย์ครับเป็นไฟล์นะครับ ไฟล์ภาพครูบาอาจารย์ สายหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นนะครับ แล้วก็พระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ มาให้ท่านผู้ชม ได้สามารถดาวน์โหลดนำไปเก็บไว้สักการะบูชานะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งเป็นไฟล์ภาพที่มีขนาดใหญ่มากครับ สามารถขยายได้ตามต้องการนะครับ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะครับ ครับสำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับ ก็ คลิกตรงลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ ที่ผมได้ลงไว้ให้นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงตัวอักษรสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปได้เลยครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ก็ จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาครับ Google Chrome หรือว่าจะเลือก Firefox ก็ได้ครับ นี่ผมเลือก Google Chrome ครับ คลิกไปหนึ่งครั้งครับ มันก็จะเด้งขึ้นมา หน้า นี้นะครับ เป็น ไดรฟ์นะครับ หรือเครื่องโทรศัพท์ของบางท่านก็อาจจะขึ้นมาเป็นไดรฟ์ให้เลยตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ก็ไม่ต้องคลิกหลายรอบครับ อันนี้ก็คลิกตรงตรงนี้นะครับ คำว่าไดรฟ์ตรงนี้ได้เลยครับ ผมคลิกเข้าไปครับ ก็จะขึ้นมาอีเมลนะครับ แล้วก็กด ตกลงครับ ทีนี้ก็จะเข้ามาในหน้าของ โฟลเดอร์ที่เป็นที่เก็บไฟล์รูปภาพของครูบาอาจารย์นะครับ ที่ผมได้อัปโหลดลงไปใน Google Drive นะครับ ตรงนี้ผมจะแชร์ให้กับทุกท่านนะครับ ก็คือลิงก์ที่ผมได้ทิ้งไว้ให้ท่านทุกท่านได้คลิก เข้ามา ในหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นภาพของครูบาอาจารย์ต่างๆครับ สายวิปัสสนากรรมฐานนะครับ สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตครับ ซึ่งต้องขอขอบพระคุณครับ เจ้าของต้นฉบับก็คือคุณโอเล่ดงครับ ที่ได้กรุณาส่งไฟล์ภาพต้นฉบับมาให้ผมนะครับ เพื่อทำการเผยแพร่ต่อ ให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ให้พุทธศาสนิกชน ศิษยานุศิษย์ได้ดาวน์โหลดนำไป เก็บไว้บูชาหรือนำไปแจกจ่ายต่อนะครับ ก็เป็นสิริมงคลเป็นอานิสงส์นะครับ ในการ เผยแพร่ต่อนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณ พี่โอเล่ดงนะครับ ที่ได้กรุณา ส่งไฟล์ต้นฉบับมาให้ผมต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ สำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับผม เราก็กดคลิกตรงรูปสามเหลี่ยม สามจุดไข่ปลาตรงนี้ครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะดาวน์โหลดนะครับ เราจะสามารถดาวน์โหลดได้ทีละหนึ่งภาพเท่านั้นนะครับ เนื่องจากว่าผมจะไม่ได้ทำเป็นซิปนะครับ ให้ดาวน์โหลดทีเดียวทั้งหมด เพราะว่าไฟล์จะขนาดใหญ่มากนะครับ จะไม่สะดวกสำหรับท่านที่มีอินเทอร์เน็ตที่ช้านะครับ ผมก็เลยให้ดาวน์โหลดแบบทีละรูปนะครับ ท่านไหนต้องการที่จะดาวน์โหลดรูปของครูบาอาจารย์ท่านใดนะครับ ก็สามารถเลือกดาวน์โหลดได้เลยตามความต้องการครับ ก็เข้ามาตรงจุดไข่ปลาสามจุดตรงนี้นะครับผม อันนี้คือถ้าเราต้องการนะครับ ต้องการรูปสมมุติเราจะดาวน์โหลดรูปของหลวงปู่นะครับ ก็คลิกเข้ามาตรงนี้ครับ หนึ่งครั้งก็จะขึ้นมาหน้าต่างหน้านี้นะครับ ก็จะเห็นคำว่าดาวน์โหลดครับ ตรงนี้นะครับ โทษทีครับ ดาวน์โหลดนะครับ ก็กดคลิกเข้าไปตรงดาวน์โหลดนะครับ เมื่อกดหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับ ให้เรานะครับ เห็นไหมครับ ลูกศรข้างบนนะครับกำลังทำการดาวน์โหลดนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เก็บไว้ที่เครื่องของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้ครับ ถ้าท่านใดต้องการเห็นมุมมองที่มีลักษณะเล็กก็สามารถคลิกเข้าไปตรงนี้ได้นะครับผม ก็เลือกรูปภาพครูบาอาจารย์ที่ต้องการดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ก็จะเห็นตรงจุดไข่ปลาตรงนี้นะครับผมตรงขวามือนะครับ นี่ครับ คลิกเข้าไปได้เลยครับ ก็จะเด้งขึ้นมาหน้านี้เช่นเดียวกันครับ ก็จะเห็นคำว่าดาวน์โหลดครับ คลิกคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ก็จะทำการดาวน์โหลดให้ไว้ในเครื่องของเรานะครับ จากนั้นก็กดกลับนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเห็นภาพได้อย่างชัดเจนนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ รูปภาพได้เลย นี่ครับ เมื่อเราคลิกเข้ามานะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นภาพของครูบาอาจารย์เต็มตัวเต็มองค์เลยนะครับผมก็จะเห็นเป็นรูปภาพอย่างชัดเจน เราก็สามารถกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงมุมขวามือตรงนี้ครับ ผมก็จะเห็นจุด สาม จุดตรงนี้ก็คลิกเข้าไปได้เลยกดดาวน์โหลดได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ เราจะทำการเลือกรูปนะครับ เลื่อนรูปไปทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้ตามต้องการเลยนะครับ ถ้าเราต้องการรูปครูบาอาจารย์หลวงปู่ องค์ใดนะครับ เราก็กดเลือกได้เลยครับ ตามต้องการเลยนะครับ ไฟล์ภาพเนี่ยจะชัดมากนะครับ ชัดมากเลยทีเดียว ก็ขอขอบคุณพี่โอเล่ดงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ได้กรุณา ส่งไฟล์ต้นฉบับรูปภาพมาให้นะครับ มีแทบทุกรูปทุกองค์เลยนะครับ ภาพพระเถระครูบาอาจารย์รุ่นก่อนๆนะครับ สายหลวงปู่มั่นพุทธิทโตนะครับ นี่ก็จะเป็นท่านพ่อหลีหลวงปู่ฟั่นอาจารโร ท่านพ่อหลีธรรมทโรนะครับ หลวงปู่แหวนสุจินโนครับ หลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับผม หลวงปู่สิม หลวงปู่เจี๊ยะครับ หลวงปู่ชอบ หลวงปู่เหรียญนะครับ หลวงพ่อเปลี่ยนปัญญาปฏิโป หลวงปู่เทศนะครับ หลวงปู่จวน หลวงปู่คำดี หลวงปู่ล่าครับ มีแทบทุกองค์เลยนะครับ เลือกได้ตามต้องการนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยครับ ก็มีเหมือนกัน ก็จะมีหลวงปู่ หลวงปู่ทวดก็มีนะครับ แล้วก็ หลวงพ่อโตนะครับ หลวงปู่โตพรหมรังสีนะครับ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีก็มีครับ เลือกดูได้เลยนะครับ ตรงนี้แทบจะทุกองค์เลยครับ ที่เป็น พระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ครับสำหรับ ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดได้แล้วนะครับ เราก็มาดูตรงนี้นะครับ ตรง แกลเลอรี่ของเรานะครับ นะครับ รูปภาพที่เราดูอยู่เป็นประจำครับ ก็คลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอรูปภาพที่เราดาวน์โหลดไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตามที่เรา เลือกไว้นะครับ ก็ คลิกดูนะครับ รูปภาพเนี่ย คมชัดมากนะครับ สามารถขยายได้ ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ไฟล์นะครับ ขนาดไฟล์จะอยู่ที่ประมาณ สี่ เมกถึง ห้า เมกนะครับ หก เมกก็มีครับผม รูปของครูบาอาจารย์นะครับ ผมก็พยายามหามานานมากนะครับ อยากจะได้รูปของครูบาอาจารย์มา เก็บไว้นะครับ ไว้บูชาใส่กรอบ ไว้บูชาก็ เพิ่งจะได้ต้นฉบับที่มีขนาดใหญ่นะครับ ก็เลยนำมาแจกจ่ายนะครับ มาแจกต่อเป็น ธรรมทานให้กับทุกท่านนะครับ ที่เป็น แฟนคลับแฟนเพจของช่อง YouTube ของทิดเต้ยนะครับ ก็นำไป เก็บไว้บูชานะครับผม ครับสำหรับ วันนี้นะครับทิดเต้ยก็ต้อง กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับแล้วก็ขออนุโมทนากับเจ้าของต้นฉบับรูปภาพของครูบาอาจารย์ด้วยนะครับคุณโอเล่ดงครับผม แล้วก็ขออนุโมทนากับ ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ